สวัสดีวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับ ตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนกระถางชวนชมนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับผมชวนชมนะครับ ถ้าหากเราไม่ดูแลนะครับ ไม่ดูแลไม่เปลี่ยนกระถางมันนะครับ ไม่ดูแลไม่จัดการหญ้านะครับ มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับผมวันนี้ผมก็มี 1 ต้นนะครับ ที่จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ นี่ต้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งหญ้ามีทั้ง ใบนะครับที่เหลืองนะครับแต่เขาเหลืองก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะออกดอกนะครับถ้าเหลืองแบบนี้นะครับ เหลืองจากใบล่างนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เหลืองจากยอดนะครับ ทิ้งใบแบบนี้คือขาดน้ำนะครับ ผมขาดน้ำแล้วก็หญ้ารกรุงรังนะครับ ผมเนี่ยนะฮะ ขาดน้ำนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะออกดอกนะครับ ทำไมนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งใบแล้วนะครับ เนี่ย เขากลัวเขาจะตายนะครับเขาก็จะออกดอกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่งที่ผมอดน้ำแล้วมันออกดอกนะครับ เพื่อนๆจำต้นนี้ได้ไหมครับ ที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำให้งดน้ำแล้วออกดอกนะครับดูนะครับว่ามันออกดอกเยอะเลยนะครับ ผมงดน้ำจนใบเหลืองนะครับ จนใบเหลืองใบร่วงไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขาออกดอกนะครับทยอยออกดอกนะครับช่อดอกเล็กๆเขาก็มีนะครับ นี่นะฮะ เนี่ย คือเขา เริ่มออกดอกนะครับเนี่ยออกมานานแล้วครับเพื่อนๆนะครับทั้งที่ผม ตัดรากเขาไปหนึ่งรากด้วยนะครับเนี่ยแต่เขาก็ยังออกดอกนะครับ เพราะว่า ดูจาก สารอาหารเขานะครับ มันมีสะสมอยู่ในนี้นะครับไอ้ต้นนี้นะครับ ผมทำการตัดรากเขาเป็นหนึ่งรากด้วยนะครับ เนี่ย ตัดรากใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในคลิปเก่าๆนะครับ มันก็จะมี4รากเนาะนะครับ มันจะมี4ราก แล้วผมก็ได้ตัดไป1รากนะครับ มันก็ เหลือ3รากนะครับ3รากใหญ่ๆนะครับ ผมเพราะว่าไอ้รากนั้นมันแยงออกมาจากรากนี้นะครับ เนี่ยแยงออกมาจากรากใหญ่ ผมก็เลยตัดออกเพราะว่ามันไปแย่งอาหารมันจะเป็นบวมๆขอดๆยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้กิ่งตอนนะครับเนี่ยหลายๆคนที่ถามมาว่าโขดมันจะใหญ่เหมือน โขดกิ่งตอนเนี่ยมันจะใหญ่เหมือนเพาะจากเมล็ดไหมนะครับเนี่ยโขดมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับนะครับ รากมันจะเป็นรากซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปย้ายกระถางต้นนู้นเลยนะครับ ดูจากรากเขานะครับ ผมก็ปล่อยปะละเลยมา มานานนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ ต้องถอนออกก่อนครับ ดินแห้งนะครับเพื่อนๆไม่รู้ต้นหญ้าต้นอะไรเต็มไปหมดนะครับ ต้นเนี้ย แน่น แน่น ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ เอาตัดโดนอลูมิเนียมซะแล้ว ยกแบบนี้คงไม่ไหวนะเพื่อนๆผมต้องใช้เชือกรัดคอแล้วก็แขวนนะครับแขวนไว้กับราวนะครับผมโอเคนะฮะ ก็จะใช้ผ้าหุ้มก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ป้องกัน การช้ำของเขานะครับ แล้วก็รัดนะครับ แล้วก็จะแขวนนะครับ นี่นะครับแขวนไว้แบบนี้นะครับเนี่ยของผมก็จะเป็นราวแบบนี้นะครับ นะแบบนี้นะฮะ สำหรับ <laughs> ใครที่ไม่มีก็ ต้องวางกับพื้นนะครับแต่ของผมพอดีมันมีนะครับก็ถือโอกาสแขวนเลยนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานสะดวกนะครับผม เนี่ยโอ้โหมันออกยากนะครับเนี่ย รากหญ้าเนี่ยนะครับ มันจะ นี่ฮะ นี่ กระถาง8 นิ้วเลยนะครับเนี่ย ออกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรูโหวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยแบบนี้นะครับ พอมันออกแล้วนะครับคราวนี้มันก็จะทำงานง่ายแล้วครับ ดึงออกเลยนะครับไอ้รากหญ้านะครับ ส่วนมากดินก็แค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดินแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวส่วนใหญ่นะครับ พอดึงกระถางออกใช่ไหมครับ กระถางมันก็กินเนื้อที่ไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นดินก็ใส่ได้แค่นิดเดียวนะครับ ก็มีมีดแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะครับเนี่ย จุ่มเลยนะครับ นี่ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับแกว่งแกว่งแกว่ง ให้มันแห้งนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เราก็จะดูนะครับว่ารากไหนเราจะไม่เอาไว้นะครับ รากฝอยๆเล็กๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย เล็กๆสั้นๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่เอาไว้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งรากที่มันจะ มีแนวโน้มว่ามันจะแทงเข้าด้านในนะครับผมจะไม่เอาไว้นะครับผม ถ้ารากอย่างรากเส้นนี้นะครับ ก็ที่ ก็ต้องบอกเนาะนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใหม่ๆนะครับเข้ามาชมนะครับเขาก็จะได้รู้เรื่องด้วยนะครับเนี่ยรากอย่างนี้นะครับเราก็จะเลาะข้างบนออกนะครับเส้นนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ หวังว่าคงเห็นเนาะนะครับ ผมจะเลาะเส้นบนออกอย่างนี้นะครับ เราก็จะปล่อย รากฝอยข้างล่างนะครับรากแขนงข้างล่างไว้นะครับผม เพื่อให้เขาได้หาอาหารเลี้ยง ลำนี้นะครับเลี้ยงเส้นนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ตัดออกนี้เพื่อน ราก เพื่อนๆคงจะเห็นเนาะรากลำหลักนะครับเส้นหลักลงมานะครับแล้วคราวนี้มัน มีสามแง่งนะครับ1 2 3นะครับคราวนี้ผมจะเอาแง่งเล็กออกนะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่สวยนะครับมันจะเป็น3แง่งนะครับ แบบนี้นะครับผมตัดออกเลยนะครับนี่นะครับให้ลงมาแล้วก็1 2นะครับผมเนี่ย แบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะได้ไม่ขอดเยอะนะครับตัวนี้จะได้ไม่ขอดมากนะครับ รากที่เราตัดทิ้งนะครับถ้าใหญ่ๆนะครับเราสามารถเอาไปชำนะครับเอาไปชำแล้วก็เอาไว้นั่งแท่นได้นะครับอย่างเช่นรากต้นนี้นะครับ เนี่ยมันมีลงมาแล้วก็มันมีกระจุกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะตัดนะครับ มันเยอะเกินนะครับ นี่ตัดออกแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับสามารถเอาไปชำได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับมันเป็นกระจุกแบบนี้นะครับ ตัดเสร็จก็เลาะๆหน่อยนะครับ ถ้าแผลอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เรา ถ้าตัดแล้วเราสามารถลงกระถางได้เลยนะครับก็ทาปูนแดงไว้ แล้วก็ลงกระถางได้เลยนะครับเนี่ยไอ้เส้นนี้มันบดบัง ตัวนี้ได้ตัวลำนี้ด้วยนะครับ มันไม่สวยนะครับผมก็จะตัดออกนะครับ นี่นะครับ พอตัดออกแล้วมันก็จะไม่บังแล้วนะครับมันก็จะเห็นเป็น เห็นลำนี้นะครับโชว์ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ที่จริงไอ้เส้นนี้ผมก็จะตัดออกนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะเพราะว่า มันยังไงอ่ะมันดูไม่สวยนะครับดูมันโค้งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มันจะไม่เห็นลำนี้นะครับผมตัดออกเองนะครับ นี่ ตัดตรงนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้มันก็จะ โชว์ลำนี้แล้วลำนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มี รากตรงนี้กับรากตรงนี้ไปดึงอาหารมาแล้วนะครับคราวนี้ช่วงนี้เดี๋ยวมันก็จะสมานเองนะครับแต่ตอนนี้เราก็เลาะ ให้มัน balance กันก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทาปูนแดงนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับนี่ วัสดุปลูกของผมนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปของผมนะครับส่วนมากผมจะเน้นกาบมะพร้าวนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับกาบมะพร้าวนะครับ รองไปเลยนะครับเยอะๆเลยนะครับ นี่ ก็ดินเก่านะครับเพื่อนๆผมก็จะทำการร่อนนะครับ อันดับแรกผมก็จะมีกาบมะพร้าวแล้วก็จะมีดินเก่านะครับเหตุผลที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่า ผม จะใช้อินทรีย์วัตถุ ที่อยู่ในดินเก่านี่ครับที่มันย่อยสลายแล้วนะครับแล้วก็ยังมีธาตุอาหารอยู่นะครับ มันก็จะเหมาะกับ พืชที่ยังไม่มีรากนะครับยังไม่มีรากยังรากอ่อนยังไม่ออกนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องผ่านการหมักอีกนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปโดย ใช้กาบมะพร้าวไม่ใช่ใช้ขุยมะพร้าวนะครับเพื่อนๆนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัวนะครับผม นะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ กับขุยมะพร้าวลงไปนะครับแล้วก็ใส่มูลสัตว์ลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาผมเปียกน้ำนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับไม่ได้ปิดถุงไว้นะครับ นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ความชื้นที่พอเหมาะนะครับ แกบดำนะครับแกบดำนี่ ผมมีอยู่ในดินเก่าอยู่เยอะแล้วครับผมก็เลยไม่ต้องใส่นะครับ นี่นะครับ สัตว์นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อาจจะใช้ไม่หมดนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมทำไปเยอะเกินนะครับ ใช้มือเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ต้องดูแลวัชพืชนะครับเพื่อนๆอย่าให้มัน ขึ้นเยอะนะครับถ้ามันขึ้นเยอะต้นไม้เราก็เป็นงามนะครับ ผมก็จะใช้ดินเก่าดินเนี่ยนะครับที่ผสมนะครับโรยลงไปก่อนนะครับ โรยไปรองพื้นก่อนนะครับ ประมาณสัก 2-3 ข้อนิ้วนะครับ เพราะว่าเผื่อมันยุบด้วยนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปเอาต้นไม้มาลงกันนะครับ เราไปเตรียมดินนะครับเพื่อนๆมันก็จะเห็นไหมครับปูนมันก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเอาจังๆแบบนี้นะครับ ดูใกล้นะครับนี่นะครับ วางลงไปเลยนะครับผม คือ แล้วก็จะเอาดินมากลบนะครับเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกก็กาบมะพร้าวก่อนนะครับเพื่อนๆลงไปก่อนนะครับ กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ นี่นะครับไปกลบแบบนี้นะครับ สับเล็กไม่พอนะครับใช้สับใหญ่ด้วยนะครับ โอ้กาบมะพร้าวไม่ได้ไปเอาที่นครปฐมสักทีนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อนกาบมะพร้าวเนี่ยเพื่อซับให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็จะโรยด้วยดินอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยหนุนข้างๆอย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับ นี่8 โมงเช้าแล้ว นี่นะครับ พอนะครับ นี่ก็พอนะครับในคราวนี้ก็จะโรยด้วยดินนะครับ จัดที่จัดทางก่อนนะครับ ชึบชึบ โรยด้วยดินนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับคราวนี้ เพื่อให้ดินนะครับ เพื่อให้ดินมันไปซับอยู่ ระหว่างช่องว่างของกาบมะพร้าวนะครับมันก็จะทำให้ วัสดุปลูกของเราเนี่ย ให้ทำให้รากเนี่ยมันมีอากาศนะครับถ่ายเทนะครับ พอมีอากาศถ่ายเท ระบายน้ำได้ดีนะครับชวนชมเราก็ต้นเราก็จะไม่เน่านะครับ รากของเราก็จะไม่เน่านะครับแข็งแรงนะครับ รากนี่มันต้องการอากาศหายใจนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราแน่นเกินไปนะครับมันไม่มีอากาศหายใจนะครับ มันก็จะ ไม่ดีนะครับรากเดินไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำนะครับ มีแต่แหนเต็มเลยนะครับเพื่อน รดน้ำเพื่อให้มัน ไหลลงไปซับนะครับ แล้วคราวนี้รากเราก็จะแน่นด้วยนะครับเพื่อน มันก็จะแน่นแล้วก็ ไม่โยกเยกนะครับ แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ตัดรากข้างล่างนะครับทำได้สามารถเอาลงได้เลยนะครับแต่ถ้าตัดรากอยู่ด้านล่างนะครับไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เน่าก็ได้นะครับ หมายถึงว่าตัดข้างล่างปลายรากนะครับช่วงข้างล่างนะครับอันนี้ข้างล่างนี่ผมแทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมตัดเฉพาะช่วงข้างบนนะครับ ถ้าตัดต่ำลึกลงไปนะครับไม่ควรทำแบบนี้นะครับควรจะพักไว้ก่อนจนกว่ารากมันจะเกิดเขียวๆแบบนี้นะครับนะเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาลงนะครับผม ลงสุดโจกเลย อัดลงไปเลยครับอัดน้ำอ่ะ เพราะว่า ถ้าดินไม่แน่นไม่แน่นดินหมายถึงว่า ถ้ามันอันนี้มันโล่งเกินไปมันก็ เห็นไหมครับถ้ามันโล่งเกินไปรากมันก็เดินไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับว่า น้ำมันลงไปได้เร็วมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมหวังว่า คลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ